ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมแล้วก็ อยู่กับผมนะครับผมเฟซแฮกไวนะ ก็วันนี้เราก็อยู่ในเกม zombia lane นะครับผม แต่อันนี้บางคนว่า อยากจะได้เงินตรงนี้ให้เยอะ ผมก็ มีวิธีนะปั๊มเงินตรงนี้เลยนะด้วยโปรแกรม CE นะแล้วก็ ไม่ต้อง เพิ่งปิดคลิปไปไหนนะเพราะว่า มันปั๊มไม่ได้นะกับ CE นะแต่ผมจะสอนทำได้แน่นอนใช้ได้ด้วย ขั้นตอนเริ่มแรกทุกคนนะคนที่ไม่มีนะไปดาวน์โหลดก่อนนะ CE พิมพ์คำว่า CE ง่ายๆแล้วก็เข้ามาตรงนี้ เข้ามาหน้านี้ปั๊บใช่ไหม เดี๋ยวเราดาวน์โหลดตรงนี้นะตรงนี้เลยมันจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดทีนี้เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วสำหรับผมมีอยู่แล้วนะ ผมจะเข้าไปเลย แป๊บนึง แป๊บนึงสิ เมื่อเราเข้ามาปั๊บเนี่ย รันเลยรันไหน เอาตัวไหน ให้เราเลือกเอาสักอันหนึ่งนะ หาก่อนทดลองก่อน เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันผม ทีนี้ตัวสิ่งที่จะมีต่อไปเลยคือโค้ด เดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปเลยนะโค้ดตัวนี้สำคัญเลยจริง Copy ไป Copy ใส่ นี่ ให้ทุกคนนะมาตั้งค่าตรงนี้ก่อนตั้งค่าให้เป็นตัวนี้นะครับผมแล้วก็เอาตัวนี้ออกไปติ๊กนี้ออกไปเลย ใส่โค้ด แล้วก็คลิกสแกนดู ขึ้นให้ละโอเคเป็นอันผ่านนะ บางทีเนี่ยรันไปตัวอื่นเนี่ยอาจจะขับไม่เข้านะให้เรารันเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่าเอาตัวนี้ แล้วใส่โค้ดไปไม่เข้าเอาตัวอื่นนะ มันก็จะถ้าเกิดเป็นตัวอื่นเนี่ยมันจะไม่โค้ดนี่จะไม่ขึ้นให้ตรงนี้นะ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วทีนี้เรามาแล้วคลิกขวานะคลิกขวาแล้วก็มาที่ อะไรเมื่อกี้ this this เบิ้ลนะ เมื่อเรามาถึงนี้แล้ว เราขึ้นมานิดนึงนะเอามาที่นี้เลย VB 1 VB 011100 MOV ตัวเนี้ย ดูนี้เลย ให้เราสังเกตง่ายๆเลยก็ได้โอเคคลิกขวามาตรงนี้ ขึ้นมานิดนึงจริง โอเคขึ้นตรงนี้นะเห็นตรงนี้นะโอเคทีนี้เราก็ดับเบิลคลิก ให้เปลี่ยนจาก1เป็น A โอเคไปปรับ แล้วขึ้นมาอีกนิดนึง ตรงนี้นะครับผม ให้เราดับเบิลคลิกอีกทีนึงแล้วทีนี้เปลี่ยนเป็น NOP เมื่อเราเปลี่ยนเสร็จแล้วกดโอเค yes เสร็จแล้วทีนี้ เห็นไหม คอมโบเลย มันจะไม่หยุดนะผมมันจะปั๊มอยู่นั่นแหละ เก็บกันแบบเรื่อยๆเลย เก็บเกมหลุดเลย อ๋อ นี่ไง ง่ายๆนะผม ผมจะขอลาไปก่อนเดี๋ยวผมจะขอออกไปก่อนพูดผิด โอเคออกไปก่อน อะไร โอเค สำหรับ คนที่สนใจนะสนใจใน การโกงเกมต่างๆนะผมมีวิธีสอนเยอะแยะนะครับผมเข้ามาสำหรับคนที่ไม่มีเพื่อน ยื่นเพื่อนมาเลยนะกับเฟซแฮกไวนะ แฮกไวยังมีวิธีสอนเกมเยอะแยะมากมายโปรเกมดีๆนะคัดสรรมา ให้ใช้กันแบบ อย่างดีเลยนะโปรเกมต่างๆสอนให้เกม แบบว่าใหม่ล่าสุดตลอด ไม่มีคำว่าใช้ไม่ได้นะครับผมกับเฟซนี้นะสำหรับคนที่ไม่มีผมเป็นเพื่อนก็ส่งคำขอมาได้ เป็นดีที่สุดเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ